สวัสดีครับพี่น้องชาวกระเป๋า Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามี Toyota Hiace ครับมาชี้เป้ากันอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้รายละเอียดนี่เป็นโฉมตาลึกนะคันนี้ เครื่องยนต์ก็เป็นตัว 1RZ นะครับเบนซินนะครับ 2,000 ซีซี รถเป็นรถปี 96 ครับ ระบบเกียร์นี่เป็นเกียร์ธรรมดาครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับนะ ล้อแม็กขอบ 18 ครับดอกยางยังหนาครับเครื่องดีเกียร์ดีครับวิ่งทางไกลได้เลยครับนะเจ้าของแจ้งไว้แบบนี้นะครับ ภายในก็สวยสะอาดครับเบาะครบๆครับแอร์เย็นทั้งหน้าหลังครับใช้ได้ปกติ สีสันสวยครับนะทั้งคันครับไฟติดครบ ภาษีก็ปี 66 ครับต่อให้ครบครับนะ ก็ รถนี่เจ้าของบอกวิ่งดีครับเครื่องนิ่งครับไมล์แท้อยู่ 200,000 กว่านะครับนะคันนี้ช่วงล่างดีครับไม่มีดังครับ ราคาคันนี้ก็ หลักหมื่นนะครับนะเจ้าของบอกตั้งไว้หลักหมื่น ก็ 89,000 บาทครับนะ 89,000 บาทใครสนใจรับราคานี้ได้ดูรายละเอียดแล้ว โอเคใช้ได้ก็ลองติดต่อไปได้ครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับ ใครจะเอาเบอร์ก็จะอยู่ในลิงก์นะครับนะ ก็ใช้ความสามารถเอาหน่อยครับผมจะไม่ได้ลงเบอร์ไว้ในคลิปครับเผื่อรถขายได้แล้วนะครับนะจะได้ไม่ต้องมาตามลบครับเพราะว่า รถค่อนข้างจะหลายคันนะใส่ไว้ในคลิปนี่บางครั้งรถขายได้ไปแล้วครับ ก็ยังโทรกันไปอยู่นะอันนี้ก็ทำความเข้าใจกันด้วยครับสำหรับสมาชิกใหม่ๆนะครับ รถก็อยู่ จังหวัดสระบุรีครับนะแถวอำเภอพระพุทธบาทครับสนใจก็ติดต่อไปได้โดยตรงเลยครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ 89,000 บาท โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ